สวัสดีครับอยู่พวกเรา NooB StuDIO วันนี้กับผมทีมแล้วก็ เอาเงียบทำพี่อะไรอะ
ก็วายไง
วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กับใน map Evelyn กับอีก chapter 2 part ที่2 part นี้รู้สึกไงบ้างครับ
เอเวอร์ลิน
part ที่เรารู้สึกไงบ้าง ตกใจมาก
ก็
เหี้ย
กลัวอยู่นะ ก็กลัวอยู่นะ
สำหรับ chapter 2นี่มี 2 ฉากจบนะครับ
มั้งนะ
มีแบบ good end กับ bad end ถ้าเกิด แล้วแบบถ้าเกิดแบบ มันแชทมันแบบแต่ละฉากจบมันไม่ยาวเกินไปเราจะเล่นทั้ง2ฉากจบเลย แต่ถ้าเกิดมันยาวเราก็จะแบบแบ่ง part อะไรพวกนี้ หรือไม่ก็ ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มาสำหรับลิงก์ map สำหรับถ้าเกิดใครอยากเล่นมาเล่น map นี้ก็ ลิงก์ map ใต้ล่างคลิปนะครับ ไม่ใส่ไว้แล้วไอ้ป้ายนั่นนะลิงก์ map ใต้ล่าง กดเอาเลย นะ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ไปไม่พูดความทำให้เข้าดีกว่าไป พูดเยอะแล้ว
Let's lock and roll
เอาเด้งอีกแล้ว ปล่อยแม่งไว้แล้วกัน ใส่หูฟังด้วยนะครับเพื่อความสนุก เพื่อความบันเทิง ใส่ด้วยแนะนำ อ่าฮะ โอ้ยซีพัสไซโน ไม่สคริปต์ครับ ขอต้อนรับกลับมาคุณนักสืบ ดีใจที่เห็นคุณนะ เอาก็เหมือนเดิมนี่ไว้ยังไม่ต่างกันเลย โฟร์อันนี้อ่านไม่ออก ฉันมีความร้ายจะมาบอกคุณนะWe
เหมือนเดิมอ่ะ
remove the eye from the อะไรวะ คำเหมือนเดิมเป๊ะเลย บอกนอกจอไปแล้ว เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ตุ๊กตา have this form click V V อะไร VR เราจะเรียก จิตวิญญาณของ Evelyn แฮดไม่ได้กลับไปสู่ โชคดีที่จิตวิญญาณของ Evelyn ไม่ได้กลับไปสู่ ตัวเด็กมั้ง ไม่รู้ คำพูดมันออกไปนอกหน้าจอแล้ว Report about โอ้ย ทำไมมันมีคำว่า rainbow อยู่ใต้ล่างตรงนี้ด้วยวะ Normal here have a read to some of the อะไร โอ้ มันมีข้อมูลเยอะกว่าเดิมอีกนะ Destiny Maya Henry Lily ฉันเห็นเงา Dark Plague in เอ้ย ครั้งนี้เราได้ไปที่โรงเรียนวะ Evelyn ออก Student Report การแจ้งเตือนของนักเรียน การ report ของนักเรียนข่าว งานของคุณวันนี้ก็คือ Search the School and อะไรครับ เข้าโรงเรียนวะ ว่างกว่าเดิมแน่เลย เงียบออกมา ขอให้โชคดี
พี่เดช
ขอให้ปลอดภัย โรงเรียนแฮชชัดดาฟอร์อะไรมึงเจออะไรกัน บอกให้ดูชัดซีนก่อน ไอ้ว่าหายไปไหนอีกแล้ววะหลุดเหรอ ไม่นี่ มึงเดินไปอีกแล้วเหรอ โอ้ยเหี้ยแล้วมึงกลัวอะไรกัน
มึงเห็นไอ้ชั้นวางของตกลงมาตรงนี้ตรงหน้ากูเนี่ย
กูบอกได้อ่านชัดซีนก่อนมึงก็เล่นก่อนเพื่อนเลย ฉันและ เพื่อนสนิทของฉันเดิน เมนี่คือเมษาใช่ไหม1921รูปคู่อะ ไป เอา ลองเช็คล็อกเกอร์ดิเผื่อมีอะไร
เขาไม่ โอ้ติดโอ้ ออกไม่ได้อ่ะ อ๋อ
ไอ้วานี่ก็มือบอลเหมือนเดิมเลยนะตั้งแต่ part ที่แล้วแหละ ชอบอะไรแบบนี้จังวะ งั้นเปิดประตูเลยแล้วกันอย่าพึ่งอย่านะ เอาคีย์บอร์ดเมาส์ มึงอีกแล้วนะ เปิดได้ไหม
พี่เดชเนี่ยประตูเนี่ยเปิดได้ปะเอา
เอาเปิดได้วะ ว่าไงอะ เหมือนห้องอะไรเลยวะโทรศัพท์ จำกระโดดไม่ได้ด้วย
พี่เดชจะเจอไอ้กูสะดุ้งผม ผ้าห่มมึงอ่ะ
ถ้าผมอะไรกู วัด เฮ้ยทำไมประตูปิดอ่ะ แมท Evelyn ออกิน ออคิส อย่าเพิ่งไปไหนนะมึงอย่ามือบอลอีกนะ โอเคโอ้ อ๋ออันนี้สวิตช์ไฟแต่ละห้องใช่ไหม แสงเปิด
อันนี้คืออะไรประตูอะไรเปิดได้ปะ
เดี๋ยวกูได้กุญแจมาลองเปิดดู ห้องคณิตศาสตร์ ไปเลยครับ ห้องคณิตศาสตร์ โอ้เสียงตู้เย็น ลองหาดิเผื่อเจอกุญแจอะไร <laughs> ก็เปิดได้ด้วย มีอะไร
เจอเพนซิล
ไอ้ว่ามีอะไรบอกกูดิ ดินสอลองเขียนกระดานดู
เฮ้ยมันให้ใส่ดินสอเหรอ
ใส่ดินสอดิเออ มีอะไรวะ เออ ปุ๊บ เอโอ้ตอบคำถามว่ะ เครื่องคิดเลขครับ คำถามอะไรคือ1858 ลบ 269เครื่องคิดเลขดีกว่ากูขี้เกียจคิด895
ตอบซี
ตอบ C โอเค ว่าอะไรวะ ตอบไปแล้วอะ มีอะไรเปลี่ยนปะ หมด โอ้ตก ตกตกแต่กูได้กุญแจมาแล้วห้องอาหารว่ะ กิ่ง
อ๋อหิวข้าวแล้วเหรอ
โอ้ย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  เฮ้ยเดินไปไหนครับ งานแล้วไม่กูตกใจเล่นแบบนี้ดิ ไอ้ครั้งนี้วะครั้งนี้วะไม่ได้ตกใจแต่กูตกใจแทนนะเนี่ย
นี่ไง kitchen room
ห้อง อาหาร อู้สวัสดีจ้ะ เปิดน้ำทำไม
สะดุ้งหมดเลยอะ
ไม่ปิดน้ำอะ ปิดน้ำดีวะ
กระป๋องเหรอ ข้าวอะไรอ่ะ ถ้วยมันที่จะกินข้าวกันมา
ใส่น้ำดิ
แต่น้ำแล้วทำไงวะ
ใส่น้ำแล้วเหรอ
ข้าววางเฉยเลยนะ อ๋อไม่ให้ใส่วางนั่นนะแล้ววางวะ จะใช่นี่ไงเรื่องที่เด็ดนี่คืออะไรเนี่ย
หาชามแล้ววางเหรอ วันนี้เมนูซุป บูทีมผัก ทีมสีชมพูไก่ทีมสีเหลืองเนื้อทีมสีเขียวคือมันฝรั่ง อ๋อเราใส่เมนูตามนี้ไง ไอ้ว่าเราต้องหาเมนูมาใส่ในชาม
นี่ไงเนี่ยสีเดิมหมดเลยเนี่ย
นะ
มึงเป็นเชฟมึงทำดิเชฟ
สีชมพู ซุป มึงหาชามมาดิเดี๋ยวกูใส่ให้มันต้องหาชามเพิ่ม สีเขียวผัก tomato คือสีเขียว
เนี่ย
สีชมพูสีชมพู สีฟ้าคือผักได้ละ อะไรอะไร What happened อะไรเปิด
เออ เสียงอะไร
อ๋อนี่ไงนี่ไง ช่องแอนช่องแอน
กูไม่ชอบช่องแอร์เลย
อู้หวัดดีไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วตุ๊กตาผี
อุ้ย
ตุ๊กตาผีหน้าโง่เว้ย อะไรห้องอะไรมาเนี่ย
มึงเจอ jump scare เหรอ
Ventilation
เมื่อกี้ก็ไม่เห็นเลย
ไม่ใช่จำสเกมมันมายืนหน้ากู ห้องนี้ห้องนี้ โอ้มึงเฮ้ยทำไมวันนี้วิญญาณมึงหลอนจังวะ part ที่แล้วไม่เป็นไรนะ โอ้ชั้นหนังสือ ทำไมมึงลงไปท่านี้วะ E ต้องเก็บได้แน่เลย
ที่ได้ ได้ L มา ได้ L มา
L L E โอเคปากกาแป๊บนึง
ครับมันยังสืบเลยนะ L อ่ะ อ้าววางหายไปแล้วอ๋อมันให้วางมาเก็บตรงนี้เหรอ
ไม่ มันจะวางเรียงคำแน่เลยกูว่า แต่เดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อ ตรงข้างในนี้มี N ว่ะ เวลิน เวลิน Evelyn เออ หาตัว E Evelyn หาตัว E อีกตัวหนึ่ง
ไม่แน่ใจ Evelyn อ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นวะ เอ้า ทำไมเก้าอี้มันคว่ำแบบนี้ โต๊ะ ถูกแล้ว ถูกแล้ว part นี้ไม่หานะครับ ไม่หา ไม่เครียด
เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
นาฬิกาตก อะไรอะ Under the sea บนทะเล บนนี้มีอะไร ขึ้นไปดิ
เฮ้ยนาฬิกา เลขอะไรวะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เนี่ยมึงว่านั่งนับอะไรนาฬิกาวะ Under the sea นี่ต้องมีอะไรแน่เลยบนทะเล โอ้ ห้องศิลปะ She is Fuji we want to she want to see she want to see will keep see to break เธอมีพลังมาก อะไรว่า powerful เธอแต่เป็นไปด้วยพลัง เธอ สามารถควบคุมใครก็ได้ เธอต้องการที่จะเห็น เธอเอาอะไรอะไร <laughs> โอ้ภาษาอังกฤษกดหนึ่ง <laughs> She want to see เธอต้องการฆ่า เธอจะฆ่า ใครเห็นสิ่งนี้ กลับไปก่อนที่มันจะสายเกินไป อย่าตามเธอไป หรืออะไรเดอะ Evelyn ขอบใจมากที่เตือน แต่เราเป็นนักสืบนะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะ ไอ้เอ๊ะเอ๊ะ ไอ้วาทำอะไร อะไรอะ สามเหลี่ยมบาร์บิด้า เอ๊ะ ต้องสำรวจ map รอบๆแน่เลย
เฮ้ย
ไอ้วาลองสำรวจ map รอบๆเผื่อเราจะ
อิลูมินาติป่ะเฮ้ยอะไร
คือเราจะหาทางได้กูดเองนะหรือกูดเอ็น ห้องโถง นี่ห้องศิลปะแน่เลย กูรู้มึงต้องมาอีกแน่ไอผีโง่
อ๋อที่เด็ดเปิดได้เหรอ
ตุ๊กตา ไอ้ว่ามามันมาอีกแล้วตุ๊กตาผีเนี่ย ตุ๊กตาผีโง่เว้ย ชั่วโง่ เอากุญแจมึงเก็บไปแล้วนะ อะไร บอกแล้วมึงต้องทำอะไรสักอย่างไอ้เหี้ยนี่ สี
ไม่ให้ระบายสีเหรอ
อะไรมันคืออะไรวะมันบอกว่าอะไร
ไปกินทาสีออกง่ายๆง่าย
อ๋อทาสีถ้ามึงรู้เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งดิ
ทาสีนะ ไม่ยีราฟอะวาดรูปสวยจังเลย
สาม อ้าว มึงศิลปะมึง เฮ้ย มึงอาจจะเก่งสีได้นะ1 2 3 4
ไม่รูปอะไรเนี่ย
แมวน้ำอ่ะ
อ๋อ แมวนะโอ้โหสวย
เรียกแมวน้ำ
รูปสวยป่ะทีเด็ด มาเตอร์นะ
เอาปุ่ม
เป็ด
หืม
แมวน้ำเนี่ยปัดออกมา
เสียงอะไร เสียงอะไรขับเคลื่อน
นี่ไง นี่ไงนี่ไงกุญแจ
เดี๋ยวกูเก็บเองเดี๋ยวกูเก็บเองเพื่อน ห้องโถงว่ะ ไม่มีโน้ตอะไรเลยเหรอ ลองเช็คดูดิเผื่อมีโน้ตอะไรบ้างจะได้รู้เนื้อเรื่องต่อ เพราะเมื่อกี้กูก็เช็คไปแล้ว อ๋อ ไปห้องโถงไปไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม้ม็อบ โอ้มึงอีกแล้ว ไอ้ผีตาแดงเอ้ย ฮ่ากูเห็นมึงนะ
มันไม่ได้จ้าหุ้ย อะไร
เดจาวู
หายไปแล้ว
อะโอจาบอด อ๋อผีถ้วยแก้ว โอ้ยโอ้ยตัวหนังสือสั่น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  I should put the play on the หาเอ้ยนั่นไงสามเหลี่ยมนั่นนะวางดิ
ทีเด็ด
สามเหลี่ยมนั่นวางอันนี้
ทีเด็ดเดี๋ยวโชว์ให้ดู Are you on อาลู
How old are you มาแล้วมันมาแล้ว พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ สวัสดีทุกคน มีใครอยู่นี่ไหมเมื่อกี้อะไรสั่น
H
H
E S
E
E
H E R E กูรู้เลย R เอา Hello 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 ใช่ Hello Where are you คุณคือใครอ่ะ ไอ้วาลองพากดิคุณคือใคร
อ่า
Evelyn Evelyn กูรู้มึงเป็นใครไม่ต้องพูดกูรู้ Evelyn
เอเวอร์ ใช่
สำหรับตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าเราจะได้ฉากจบ
แล้วล่ะ
Good Ending หรือ Bad End สุ่มเอา Evelyn เกิดอะไรขึ้น กับคุณ Evelyn เกิดอะไรขึ้นกับคุณ Evelyn T R กูสำรวจรอบๆก่อนดิเหี้ยเผื่อโดนหลอก I ทิก ทิกทิกออทีเด้อ ทิกไอ้เหี้ยทิกออทีจริงด้วย ทิก อีทิกกี้เฮ้ยมึงอย่าออกไปไหนดิมึงกลัว ticket แปลว่าอะไรวะ อู ticket อยู่ วันนี้ไม่รู้นะเนี่ยไอ้วาไปไหน กลับมาก่อนมัม มาเธอร์ MAR มาท่า มาท่าชัว อาจจะทิกนี่มันน่าจะแปลว่าโดนหลอกมั้ง มาท่า ยิดมาเธอเฮียมาท่าอยู่ที่นี่ไหมมึงจะตอบว่าเฮียนะ D L U ดูอะไรดูใบบอยเอ้ยด้านหลัง ตู กูมองเห็นมึงแล้วมาท่า วานำไปเลยเพื่อน เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเข้าฉันต้องการที่จะ ปิดเสียง นาฬิกา และ อะไรอ่ะ
พี่เดชโอ้โหโอ้โหไปดีกว่าไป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 
เดี๋ยวเสียงนาฬิกาข้างบนแค่ปะ เสียงนาฬิกาที่ไหนอ่ะ ขึ้นไปดิ ไอ้ชี่นี่เราจะหนีทำไมวะ มาเร็วมาเร็ว
เหลือบไปเห็นถังดับเพลิงพอดีเลย มาแล้
ดับไฟ
ว
อ๋อนี่สัญญาณกันไฟแน่เลยแต่มันน้ำไม่ออกไง กุญแจ เจเนเตอร์ ในพานี้เราไม่กลัวเลยนะ มาอย่างกล้าหาญชาญชัย
โอ้โห กล้าหาญเนี่ยกล้าหาญเลยนะ
ปิดเสียงในห้องนี้ไง
เปิดออกมาเลย
ตัวปิด เสียงอยู่ไหน
หนวกหู
เสียงดังจังวะ
มันคืออะไรอ่ะอ้าวลงมาแล้ว
ไอ้วะอย่าที่ มึงลงไปทำเพื่อ
มึงทิ้งกูอ่ะ เอาอะไรอ่ะ
ทิ้งเฮียอะไรกูยังอยู่ห้องนี้อยู่เลย มึงไปไหนอะเนี่ย
อีเดด
วันหนึ่งฉันจะกลับมาและ
กูเจอทางโล่งกว้าง
ฉันจะแก้แค้น The
พ่อมึงพ่อ
Council of Help me
พ่อ เออ
support ฉันและ นำฉัน ในอนาคตฉันจะ take over
อีเดด
ฉันจะไม่แพ้ ฉันมีพลัง เพื่อที่จะเปลี่ยนโลกและก็ผู้คนใน ดาวดวงนี้ควีนมาท่า 1825ไอ้เหี้ยกูตกใจหมด
ยิงขึ้นมา
ไปดิ ควีนมาท่าปี1825อ่ะ1921อ๋อเมื่อ100 ปีก่อน
100 ปีก่อนเลยอ่ะจะไม่เน่าสลาย
เออ
วิญญาณช่างแข็งแกร่งจริงๆเลย
So I go
เออ เออตุ๊กตา มีภาษาจบอ่ะ เออภาษาจบไหนดี
ไม่รู้อ่ะ ฉันควรไปทางไหนเหรอ
ไม
กูว่านะต้องไปทางนี้
่เอาไม่เอาตุ๊กตาเอา Evelyn ดีกว่า
ทางนี้ทางนี้เชื่อกู
เออตอนตีนโน
มึงไปทางไหนกลับมาทางนี้
มึงจะไป หาตุ๊กตาเหรอ
ทางนี้เชื่อกู
ที่แยกกันไปไหม
เรียกอะไรกู
ภาษาจบไง
เชื่อกูโอ้หายไปแล้ว
อุ้ย กูพ่อ อีเด็กกูอยู่ไหน
โอ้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 สั่นสั่นสั่น
อีเด็ก
ฉันดีใจมากที่ พวกมัน you have follow us ขอบคุณ Why have you been trying to see me ทำไมนายพยายามที่จะซ่อนฉัน นายพร้อมที่จะรู้สิ่งนั้น ฉันต้องการที่จะ อิน โอ้เสียงสั่นมาก โอ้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  Evelyn fell for it and now ฉันเข้าใจแล้ว คุณแฮคุณมี อุ้ย อู้ ควีนมาธา
ตกใจหมด
bad end นี่ไง
ได้แบดเหรอ
ว่า bad โดนไล่เลย ขอบคุณมาก
เห็นไหมบอก
มาเดชาจบที่2พร้อมแล้ว ก็สำหรับฉากจบแรกก็คือ bad end ที่พวกเราได้นะครับ เพราะการเลือกแบบนั้นไง สีแดง สีแดงเลย สีแดงแรงฤทธิ์ พร้อมมากเหี้ยพอได้ฉากจบตรงนี้มึงนี่ไวเลยนะ I will that game ฉันนะเกมฉันต้องการที่จะหาหนังสือสีดำ in the book room ไปได้ไปก็อันนี้ก็ได้ฉากจบหนึ่งแล้วเหลือฉากจบหนึ่งเล่นแค่20นาที แต่ครั้งนี้เรา speedrun เลยเอาแม่ว่าฮัลโหล
Speedrun เลย
เดี๋ยวก็มาเจอกันอีกที ต
You want speed run?
อนที่แบบไปเจอฉากจบแล้วนะครับ ง่ายดี skip แม่งเลยตอน cutscene เนี่ย เอ้า มึงไวจังวะ กูยังไม่ทันไปเลย เดี๋ยวก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะ
เลยเออมา
โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงจุดเปลี่ยนแล้ว
ตรงนี้
เราจะเข้าไปทางซ้ายนะครับ ครั้งนี้ เดี๋ยวเพิ่งทางขวาเป็นสีแดงนะ ดูให้ดี ดูให้ดี ทางซ้ายไม่มีอะไรเลย หรือว่ามีวะ
ออกซ้ายไง
ทางซ้ายมีอะไรปะ ก็สำหรับ bad end ก็ไปทางขวา
ไม่รู้
ทางซ้ายคือ
คืนไปหาเนี่ยมีรอยเท้าอยู่น่ะ
good end ใช่ไหม เฮ้ย เอา warp ตึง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 สวัสดี คุณเป็นใครอ่ะกูเป็นใคร กูคือนักสืบ โอ้ นักสืบ เห็นไหมบอกแล้ว ฉันชื่อว่า อาบี ฉันคือเพื่อนสนิทของ Evelyn ได้เป็นเพื่อนสนิทของ Evelyn ฉันมาเพื่อหาทางออกของความจริง เกี่ยวกับอะไรเกิดขึ้นกับ Evelyn แน่เลย The Ouija Board ผีถ้วยแก้วเรียกผีถ้วยแก้วว่ากัน Morrison for all of ฉันและ Evelyn เล่นมันครั้งหนึ่ง แต่ฉันอะไร อะไร Evelyn มาแทพอนเทคชันมาท่าเชื่อมต่อกับมาท่าอ๋อพวกมึงเล่นผีถ้วยแก้วแน่เลยถึงทำให้โศกนาฏกรรมทั้งหมดเกิดขึ้นเนี่ยแต่ไม่ดีนะ โชคดีที่บอร์ดนั่นถูกทำลายไปแล้ว ถูกทำลายไปแล้ว และฉันและคุณถูกทำลายไปแล้วทำไมกูยังเล่นได้วะเมื่อกี้ตอนนี้พวกเราทั้งคู่
มาท่าแบบมาท่ามันระเบิดเอง
ออกไปจากที่นี่ปลอดภัยแล้ว Good ending นี่ไง ขอบคุณมากที่พานายออก ที่หาฉันเจอ
เย
เดี๋ยวข้ารีบออกไปจากที่นี่กันเลยและกูจะโดนเตะ
้ ซีฟออ
ปัง นี่ไง
นั่นไง
ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับกับเกม Evelyn 2 Chapter หมดแล้ว Bad End กับ Good End เราเคลียร์หมดแล้ว ก็สำหรับความคิดผม ผมคิดว่า part แรกมันแบบ ไอ้วามึงเงียบทำไมวะพูดดิ กูพูดคนเดียวรู้สึกมันเป็นไงยังไงอยู่นะ เปิดไมค์ดิ
เออพูดไปก่อน
สำหรับ chapter แรกผมว่ามันแบบในไปทางความน่ากลัวมากกว่านะ chapter 2มันแบบให้เราไขปริศนาอย่างเดียวแบบเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ หาว่าอะไรคือความจริง แล้วพอเราเป็นนักสืบเนี่ยนักสืบชื่อดัง คุโรไวจิ คุโรไวจิไอชื่อนี้ไม่เข้าเลย เปลี่ยนดีกว่า นักสืบโคขุนไงเป็นเนื้อเลย โคขุน เนื้อโคขุน ไม่ใช่โคนันแต่คือโคขุน ก็ สำหรับแบบนี้เอวาให้กี่คะแนน ความน่ากลัว
ให้7.5
เป็นกูกูให้ 7 ให้7
chapter แรกผ่านแต่ chapter 2กระจอกมากเลย
chapter 2มันเน้นไปทางไขคดีไง แล้วสรุปเรื่องก็คือ chapter แรกก็คือเจอเพชรของควีนมาธาใช่ไหมมันซ่อนเพชรไว้ chapter 2คือ มาธาหลอกฆ่า เมื่อมาธาเขาสิงไงกระจอกเลย Evelyn ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ map ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นก็ ลิงก์ใต้ล่าง สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมไปดู stream ของพวกเราด้วยล่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ บอกลาคนดูดิ
ไว้เจอกันเกมผีหน้านะ
เปลี่ยนช่องแล้วไงเป็นคอนเทนต์แบบผีอ่ะ